รวมรถมือสอง jk ค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราขอนำเสนอเก๋งมือสองทรงดีเครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ รถ ฮอนด้าซิตี้ ค่ะ รถยนต์ปี 03 นะคะ ในโฉมของแมลงสาบ รถสวยเครื่องดี สีสันดูดี สีเดิมๆ แอร์เย็น ภายในกว้างนะคะ สามารถขับทางไกลได้ค่ะ ราคาคันนี้ 69,000 บาทนะคะ เกียร์ออโต้ภายในเดิมๆเลยค่ะ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าว เพลงมีฟัง FM AM ฟังได้นะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติทั้ง 4 บาน เบาะกำมะหยี่นะคะ ดูสวยเรียบๆค่ะทุกท่าน 69,000 บาทเท่านั้น สนใจนัดดูรถได้ที่ดอนโมง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น โทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทาง หรือว่าคุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ admin ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ